กราบสวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนจ้า พี่น้องทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ้า กราบสวัสดีทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดก้อยหอยนาจ้าพี่น้อง ก้อยหอยนาต้มสุกเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็หั่นเรียบร้อยจ้าพี่น้องจ้า ก้อยหอยนาใส่หมากลิ้นไหม้หรือว่าหมากลี้นฟ้าจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า เนาะ เครื่องใส่เฮาก็สิมีหอมแดง แล้วก็มีใบมะกรูดนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็หอม ต้นหอมเนาะ สิมีต้นผักบัวหรือว่าผักหอมป้อม แล้วก็ผักสะระแหน่นำจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็สิมีบักนาวเนาะ เครื่องปรุงเฮาก็สิมีน้ำปลา ผงชูรส ข้าวคั่ว บักพริกป่นเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า หอยกะเฮาต้มสุกแล้ว แต่ว่ามันก็บ่มีน้ำ ออนก็เลยต้มน้ำ ต้มน้ำนี่ก็สิต้มใส่กับน้ำปลาร้านิดนึงเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีน้ำแหม ก็เลยเอาน้ำมาใส่เนาะจ้าพี่น้อง จ้ะ ใส่ เฮาก็สิมาใส่ผงนัวเนาะจ้ะ หรือว่าผงชูรสนั่นเองจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ ก็สิมาใส่ข้าวคั่วจ้า ข้าวคั่วคั่วเองเด้อจ้ะพี่น้อง ก็สิตำบ่แหลกปานใดหรอก <coughs> ตำเอาบ่แหลก อันนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิใส่ข้าวคั่วลงไปจ้า ก้อยหอยก็คือสิก้อยแบบ คือเฮาก้อยปูก้อยปลาไปซั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เนาะจ้ะ ก็สิใส่บักพริกป่นลงไปจ้ะพี่น้อง พริกป่นใส่เบิดเลย เพราะว่ามันมีน้อยเดียวก็เลยสิใส่เบิด แต่ก็สิใส่น้ำปลานิดนึงเนาะ เพราะว่าออนก็ต้มน้ำใส่น้ำปลาร้านำเด้เนาะ สูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าออนก็มักกินปลาร้าเนาะจ้ะ แต่ก็สิใส่บักนาว โอ้ย ขออภัยหลายๆ พี่น้อง บักนาวกลิ้งไปซะแล้ว บ่มีคนถือกล้องให้พี่น้องเอ้ย ต้องก็ถือกล้องเอง เฮ็ดเอง ถือกล้องเองเนาะ บ่เป็นหยังเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮาก็สิบีบบักนาวใส่จ้ะพี่น้อง บีบบักนาวลงใส่เนาะ แล้วก็สิใส่เครื่องที่เฮาเตรียมไว้เนาะ ก็สิมีหอมแดง ใบมะกรูดเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย แล้วก็หมากลิ้นไหม้ลงไปจ้ะ ใส่ลงไปเบิดเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลยเนาะ เฮาก็สิมาคน มืดแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ยกให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ย เสียงน้องพอดก็สิรบกวนนิดนึงเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่หน้าบ้านกับพ่อเพิ่น ให้พ่อเพิ่นเอาให้ ก็สะกะสิมาวนอยู่จั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังดอก ก็สิวนไปซั้นแหละ ตอนยังน้อยก็ว่า ไคแน่นอน เอาวางลงหม่องใดก็นอน <laughs> พอใหญ่ขึ้นมาแล้วก็สิวนนะจ้ะพี่น้องนะ นี่จ้ะ ก้อยหอยใส่หมากลิ้นฟ้า ขออภัยเสียงน้องพอดจ้ะพี่น้อง คนให้เข้ากันก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวเรามาซิมกันจ้ะ ก็สิเอามือหยุมซิมเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิมาเบิ่งผักกับเฮาจ้ะพี่น้องจ้ะ คนมักกินผักเนาะ กินหยังต้องมีผักจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักกับเฮาก็สิมีสลัด แล้วก็ผักสะระแหน่ แล้วก็หมากลิ้นฟ้า ยอดกระถินอ่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักชีลาว แล้วก็ยอดบักกอก โอ้ย ขออภัย มะเขือเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่มาให้กำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ ไปแล้วจ้า